เออเขาเรียกหวด
หวด
ได้หลายภาษา ไม่ได้แก่แล้วแก่เลยนะจะบอกไว้ให้
โอ้ยข้าวเหนียวคือกันเนี่ย
อ่า
ไม่ได้อยู่นานอย่างเดียวนะ
มากด้วยประสบการณ์
นะคะ ก็คือนึ่งเขาใส่หวดใส่เป็นชั้นๆ แล้วก็นึ่งไปผสมไปได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นชั้นแบบนี้
เอานางฟ้าไว้ข้างล่าง
เห็ดนางฟ้าเวลานึ่งน้ำมันจะหยดติ๋งๆเลย
อืม
นะคะ ก็คือเวลานึ่งห้ามเอาเห็ดนางฟ้าวาง
บน
ข้างบนเห็ดหูหนู
อันนี้แฉมาก
เห็ดหูหนูเนี่ยมันบีบไม่ได้ อันนี้พอเสร็จแล้วเราจะต้องบีบถูกไหมคะ
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าเอาไว้ข้างบนนั้นมันหยดลงเห็ดหูหนูเห็ดหูหนูก็ดูดเอาดูดเอาดูดเอา
อืม
นะคะสังเกตเวลาไปซื้อเห็ดหูหนูนะคะ
แล้วมันจะจืด
หรือว่าทำเห็ดหูหนู ถ้าอยู่ในโรงเรามันออกอย่างนี้นะเด็ดแล้วเอาไปแช่น้ำน้ำหนักมันเพิ่มเข้าประมาณสามเท่าหรือสี่เท่า
โอ้ ที่นี่เขาทำขายด้วยเนาะ
ไม่ได้แนะนำให้โกงนะ
อืมอืม
แต่ถ้าเห็ดเรามันแห้งจริงเราลดน้ำไม่ได้เอาไปแช่น้ำมันดึงเลย มันดูดน้ำแบบเวอร์แบบแห้งนะคะ วิธีการเพราะว่าเห็ดหูหนูต้องการความชื้นมาก ถ้าความชื้นไม่พอ นั่นคือเขาแช่น้ำเกินเขามาขายคือเขาเขาต้องการน้ำหนักไงใช่นั่นคือต้องการน้ำหนักใช่ถ้าแช่เกินนะแต่ถ้าเราทำอ่ะเวลามันแห้งๆในโรงเรือนเราไปแช่น้ำสักชั่วโมงก็พอ
นี่ได้กินได้กินแหนมเออเห็ดญี่ปุ่นด้วยเรา
แล้วก็มาผึ่ง
ใช่เนี่ยอาจารย์บอกเห็ดห้าอย่างแล้วเนี่ย
เอาเห็ดหูหนูไว้ข้างบนนะคะ อันนี้เราจะไม่บีบ แต่ว่าอันนี้พอมันสุกแล้วเราจะบีบนะคะ แล้วอันนี้พอนี้พอนึ่งแล้วน้ำมันจะหยดไงเราต้องเอาไว้ข้างล่าง น้ำเดือดยัง
เดี๋ยวพอทอดเสร็จก็อันนี้นึ่งเลยใช่ไหม
นี่วางก่อน
นางฟ้าวางก่อน
วางได้เลยค่ะเดี๋ยวมันก็จะน้ำแต่ว่าเอา
วางวางได้เลยใช่ไหมครับ
น้ำเดือดยังฮะเช็คเช็คน้ำ
นะครับ
ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะ
เดือดยังฮะ
ไม่ไม่ต้อง
จานจานต้อง
ไม่
วาง
แหก
เดือดเร่ง
ได้เลย
ออกมาไหม
ไฟฮะ ไม่เดือดเร่ง
ใช้ไฟไฟ
ไม่ไม่เคลียร์เคลียร์ออก
ไฟไง
ไฟไฟไฟแรง
มาเหรอ
ไฟแรงให้น้ำเดือด
เอาได้แค่นี้ก่อนเหรอ
เดือดแล้วเดือดแล้วพี่เดี๋ยวมันปิดเองปิดแล้วมันจะเดือด
ไปเลยไปเลย
วางเลยครับพี่ ผมวางซ้อนไปเลยได้ไหมครับ แล้วก็
มาทีละอันก็ได้
ได้ได้ทีละอันดีกว่าไหม
เดี๋ยวหลังหักครับเดี๋ยวหลังหัก
อ่า
เป็นห่วง
ถนอมหลังถนอมหลัง
อ๋อต้มนึ่งในกระทะนึ่งในกระทะ
ขอฝาตามด้วยครับฝาเลื่อนมาหน่อยฮะ
ตายตายตาย
ดอกอัญชันครับดอก.